สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพธิ์นะคะ วันนี้มาโพนสวรรค์นะคะ อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม นี่คือวัดประชาสามัคคีนะคะ เข้าไปกราบไหว้ก่อนนะคะ เป็นวัดที่สวยงามมากนะคะ เจดีย์สวยจังเลยนะคะ อืมเขาเรียกพระธาตุนะคะ ไม่ใช่เจดีย์มาดามพูดผิดนะคะเมื่อกี้ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ หยอดตู้เรียบร้อย อันนี้บวชเรียนเหรอคะ
ใช่ครับ
อ๋อ ดีจังเลยครับ ปกติน่าจะอยู่มไหนแล้วเนี่ยครับ
มสองครับ
มสอง แต่เราบวชเรียนนะอ๋อ
ใช่ครับ
ดีมากเลยลูก น้องเนนนะคะ ฮัลโหล มิตรภาพ มิตรภาพนะคะ มิตรภาพที่ดี
ก็ทางเทศปีนะ
กรุณา ถอดรองเท้าแต่งกายสุภาพ ถอดไว้ตรงนี้นะคะ อืม สวยงามมากเลยนะคะ ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ เดินดูรอบๆนิดนึงนะคะ ใบทองหลางแล้วเนี่ย ดอกไม้สวยจัง วันนี้มาโพนสวรรค์นะคะ ก็เลยถือโอกาสแวะมาที่นี่ก่อนนะคะ บริเวณวัดคือเงียบสงบจังเลยนะคะ สำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดนครพนมนะคะ อ๋อ กุฏิเยอะเลย อืม อันนี้เป็นเมมเผาศพนะคะ แปลกดีเหมือนกันนะ ตอนเช้าน่าจะญาติโยมมาสัมผัสเช้าที่นี่นะคะเนี่ย ฝั่งโน้นจะเป็น พระใหญ่นะคะ ที่สำรองเวลามีงานนะคะ มีงานศพนะคะทุกคน เออ เมมเผาศพที่นี่ เออแปลกดีเหมือนกันนะเนี่ย ใหญ่พอสมควรเลยอะ เตาใหญ่มากเลยนะคะ อืมมีหน้าต่างด้วย เพิ่งเคยเห็นนะที่มีหน้าต่างแบบนี้นะคะ โอ้ เออเนาะ วัดที่สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะนี่ โอ้บริเวณวัด นี่ยังไม่เคยเข้ามาทางนี้เลยนะ เป็นครั้งแรกนะคะนี่ แต่สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ มีประตูเลื่อนปิดด้วยมีแบบประตูเลื่อนนะคะ อืม ดูความใหญ่ของ เมรุเผาศพนะคะ โอ้ เออมีหน้าต่าง เปิดเพื่อระบายความร้อนนะดูแล้วนะคะ คือถ้าเผาเสร็จแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะ เอาประตูเลื่อนลงนะ นี่รอยแตกเยอะเลยนะคะ ไม่ค่อยมีผู้คนมาเท่าไหร่นะคะ กลองใหญ่มากเลย ผ่านมาผ่านไป ก็หลายรอบนะแต่ว่าไม่ค่อยได้เข้ามานะคะ เมื่อกี้ก็เข้ามาทำบุญนิดนึง แล้วก็ จะเข้าพลสวรรค์ต่อนะคะ วันนี้แดดออกมากเลย เหมาะแก่การเดินทางมากนะคะ ไปทุกคนเดินทางต่อนะคะ นี่ก็อำเภอโพนสวรรค์นะคะ จะเข้าไปในอำเภอโพนสวรรค์ซื้อของก่อนนะคะ สามวันก่อนก็มานะคะ วันนี้ก็มาอีกนะคะ โพนสวรรค์กับ กุสุมาเนี่ยเป็นอำเภอที่ติดกันเลยนะคะ ก็ห่างกันแค่ประมาณ ยี่สิบ กิโลนะคะ ไม่ไกลกันมากค่ะ สามารถ ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ได้ หรือว่าขับรถใหญ่ก็ได้ เดินมายังถึงเลยค่ะ สมัยก่อน เราก็เดินเอานะคะ เพื่อจะถึงนี่ก็ข้ามวันนะคะ เดินบ้างถีบจักรยานบ้างสมัยก่อนนะ เป็นอำเภอที่ไม่ใหญ่มากพอๆกับกุสุมานเลยนะคะ รถคันนี้จะเลี้ยว ค่อยดีหน่อยเพราะว่า วันนี้ฝนไม่ตกนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าเซเว่นนะเซเว่นที่นี่มีสองที่นะคะ กุสุมานมีหนึ่งที่ เป็นอำเภอเล็กๆไม่ต่างกันเลยนะคะ จุดประสงค์ของเราก็คือวันนี้นะคะมาเติมแก๊สนะคะ จะถึงร้านแก๊สแล้วนะคะ อีกนิดนึงเออถึงแล้วนะคะ แต่ดับเครื่องยนต์ก่อนนะ นี่ไงจุดหมายของเรานะคะ ถึงร้านแก๊สแล้วต่อคิวนะคะ เออเจอแต่พ่อค้าที่เราเคยขายของด้วยกันนะเนี่ย เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี ไทยบ้านค่อย สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามโพ ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่ชมกันได้ สวัสดีค่ะ